ครับ Mountain เก้านะครับ Mountain เก้า แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ล็อกนะครับ นี่ครับล็อกที่ยืนอยู่นี่เป็นล็อกแรกนะครับล็อกที่หนึ่ง เรียกว่าล็อกริมเขา แบ่งซอยออกไปเป็นทั้งหมดหกแปลงนะครับส่วนนี้เป็นล็อกที่สอง ล็อกที่สามเราเห็นนู่นไกลๆนะฮะ นะฮะ เป็นล็อกที่สี่ก็มีล็อกริมเขาขุนเขาทิวเขาแล้วก็วิวเขานะครับ ครับ ล็อกละประมาณไร่หนึ่งนะครับผม กั้นรั้ว เป็นรั้วคาร์บอย นะครับ นี่เป็นบ้านตัวอย่างนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูวิวรอบๆสามร้อยหกสิบองศาบน บนชั้น ดูดาวนะครับบนชั้นนั่งเล่น ครับผม ครับ ครับค่อยขึ้นนะอืมครับ อึ๊บ ครับ นี่เลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ สามร้อยหกสิบองศานะครับนี่ครับ นี่คือวิวทิวทัศน์นะครับ ของ Mountain เก้านะครับ โอเคนะครับ